สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่อง น้องเพิ่มพูน Channel นะคะ สวัสดีแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เจ้าเฮาสิมาเบิ่งลูกชายวาดภาพอีกแล้วค่ะพี่น้อง
ค่อย
ภาพที่สามเอาตรงกลางลูกตรงกลางเออต้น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 โอ
ค่อย เออ อี้กครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
ต้นไม้ต้นไม้ เออเก่ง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  แรงนี้ก็เขาก็จะดันเองด้วยนะเขาจะดันเองด้วย ผู้กันอันเก่าอ่ะ
ดูอันนี้
ผู้กันต้นไม้อันเก่าก่อน
อ่าค่อยค่อยลุงลุงเออ อ่า
เออ
ค่อยค่อยค่อย
เออเก่งเก่งเก่ง
ลุงลุง อ่าค่อยค่อย
เก่ง
ค่อยค่อยเออเออ
เออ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 โอ้เก่ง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 แล้วเก่งแล้วลูกเก่งแล้วเก่งแล้วครับ
เออเออเออ
นั่นเด้ผู้กันนั่นน่ะกะล่างเอาอะ
เดี๋ยว อีกจริง
มีจักกิ่งมีจักกิ่งลูกละมีจักกิ่ง
สามจริงครับ
โอ้โหเก่งขึ้นเก่งขึ้นจักหน่อยแล้วค่ะแม่แม่จ๋า
อ่า อ่า อ่าค่อยนี่นี่ เพิ่มเพิ่มเพิ่ม อีกจริงหนึ่งจริง นี่ ค่อยค่อยนี่นี่
กิ่งนั้นข้างล่างเฮ้
นี่เพิ่มเพิ่มเออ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 
มีจักกิ่งมีสี่กิ่งเอ้ยพอแล้วพอแล้วเอาแค่นั้นแหละเอากิ่งแค่นั้นแหละ
เออ สามกิ่งพอแล้ว เดี๋ยว
วันนี้ดอกวันนี้ดอกวันนี้
เดี๋ยว มามา
อือหือเด็กนักเรียนครับพี่น้องเบิ้ง เด็กนักเรียน เด็กนักเรียน
มามา มานี่ก่อนไปเลย
เด็กนักเรียนโง่เง่แล้ว
อ่ะ เดี๋ยวเอาดอกมาแน่
ดอกเอาอันใหญ่งามงาม เอาผู้กันใหญ่
ลูกทำท่า
เวลาเฮ็ดดอกเด้อบัดนี้เด้อคนเก่งเด้อ เอาเอา ดอกไม้สีเหลืองเหลือง
จับก่อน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  อ่ะเออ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 มา
อ่ะเก่งเก่งอ่ะเก่งเก่งเออเอ้ยเอ้ยเออเออเออ
อ่ะ อ่ะ เออ
พอแล้วลูกเนาะนี่เนาะ
เออต่อไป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 เออ
อ่ะตบตบเออเออเก่ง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 นี่เป็นดอกไม้แล้วครับพี่น้องเอ
ผมเป็นดอก้มะลิซ้อนนะครับ
ยเป็นดอกไม้แล้ว
มามามา มา
เอาเด็กนักเรียนแรกหนีอีกแล้ว
นักเรียนเดี๋ยวก่อน
นักเรียนต้องมาวาดภาพให้จบสิลูก
โอ้
เด็กนักเรียนเล่นหนี เล่นหนีคุณครู
ลุง
อ่ะลูกเอาคนเก่งอ่ะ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 เอาดอกไม้ก่อนดอกไม้สวยๆเออเออเออ
เออเออเออ เออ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 
อ่ะทำดีๆทำสว
ทำดีทำดี
ยๆอ่ะทำดๆ
เออ เออตีไปตีไปีตีไปตีไปเออ เออเออ เออ
เอาดอกติดติดกันหน่อยสิลูกดอกติดติดกันหน่อยอือหือ
เออ เดี๋ยวนะ
เอาดอกติดติดกันให้พ่อ
ทำดีๆเดี๋ยวได้ติดติดกัน
ติดกันมาเป็นอุ่มเป็นอุ่มเลยบักละ
เออเออ เออ เออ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 ื
อ มโอ้เก่งแล้วเก่งแล้วลูก
ตอนนี้ตอนนี้ ตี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 เออตี เออตี เออ
เออเออเออล้างก้นผู้กันล้างก้น
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะผสมผสมผสม อ่ะเอาสีเขียวใส่นิดนึง นะ
เอาเป็นอุ้มไหมพ่อเป็นอุ้มไหม ติดติดกันเป็นอุ้มเป็นอุ้มเลย
เออเดี๋ยว
ยังสิงาม
เดี๋ยวอันนี้
โอ้เก่งแล้วนะครับพี่น้อง
สูง
บักหลาตรงวัดโดกให้ติดติดกันลูกจังงาม
สูง อ่า อ่า อ่าที่ เออ
เออเออ
เออ
ฮะฮะ
นี่
ฮะฮะ <laughs> เอาสีเหลืองเอาสีเหลืองจังสีงามลูกสีเหลือง
สีเหลืองบ่ ไม้อุไม้ก็ต้องมีสีเหลืองสีนี้ด้วยมาสูง สีเขียวด้วยมาสูง ทำดีทำดีลูกทำดี
เอาผู้กันไงนะจังสีเนี่ยจังสีติดงาม
เดี๋ยว ตีตีตีเออ
เอ๊ะเอ๊ะปอกแป๊ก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  อือหือสวยแล้วนะเนี่ย
อ่ะ
เอาผู้เออผู้กันไงจังสิติดอุ้มเป็นอุ้มงาม
สีเขียวตรงนี้นะเป็นอุ่มไม้ลูก สูง
ก็เอาโปะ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 ติดติดกันเลยจังสีงามเออติดติดกันโปะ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 ให้เขาตบแบบ
นี่นะ
ติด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 จังสีนะจังสีเฮ็ดงาม
มา
เอาเอาสีเหลือง เอาสีเหลืองเอาสีเหลือง
สีเหลืองบอกสีเหลืองปนนะครับสีเหลืองปน ออกมามันสีงาม มาสูง
สีเหลืองผสม
ครับเรียกสีผสมเดี๋ยวเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ
อืมเอาเอาวันนี้เอา
เห็นบ่ละมันฟังคุณสูงดิ
เดี๋ยวจะไปเบิ่งทักผลกัน
สูง อ่ะ
แม่แม่รอดูลูกชายคนเก่ง
เอาตีตีสูงเออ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 
เออ
ดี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 เพิ่ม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 เยอะด้วย
เห็นบ่ต้องเอาสีเหลือง
มันมีเขียวเขียวเขียว ยิก เออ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  เออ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 
ต้อง นะคะ ชายเพิ่มก็ แรงดันเองด้วยนะคะแล้วก็นะหำก็ช่วยด้วยเอาสีเหลืองทีนี้สีเหลืองจะโดดเด่น
เออ โอเคเดี๋ยวล้างก่อนนะครับ
สีเหลืองจะโดดเด่นโอ้โหเป็นยังไงครับคนเก่งของแม่แม่พ่อพ่อ เอฟ ซี เป็นยังไงเนี่ยให้รางวัลในเด้อครับเด้อเมื่อแรกนี่ เด็กนักเรียนเล่นนี้อีกแล้วค่ะเอาเอาเอาเด็กนักเรียนเล่นนี้ <laughs> เด็กนักเรียนเล่นหนีคุณครู อย่าหันมาทางนี้เดี๋ยวแม่จะถ่ายให้แม่แม่ดูอะ เอาสีเหลืองลูกสีเหลืองจะโดดเด่น สีเหลืองจะสวย
เอาเอาพู่กันไงบ่
ผู้กันใหญ่สีสวยผู้กันหน่อยเห็ดบ่งาม เอ้ยสวยแล้วค่ะแม่แม่จ๋า สวยแล้ว
สูง
ต้องเอาดอกติดติดกันนะลูกถึงจะสวย
สูงสูงอ่ะค่อยๆตีเออตีไปเออ เออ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 
กลายเป็นสีเขียวอ่อนแล้ววันนี้สีเหลืองหาย
เออ
สีเหลืองหายแล้วพอเอาไปจุ่มกันเด้
เออเป็นศิลปะศิลปะ
ล้างก้อนล้างก้อน
อ่ะเป็นอันนี้เป็นรากไม้ดีกว่า อ่ะมาสูง มามา
สีเหลืองซ้ออันนี้เลยติเอาสีเหลืองก้อนจังสิโดดเด่นต้นน่ะเอออดอกน่ะเอาสีเหลืองก้อน
ต้นนะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
เด็กนักเรียนพร้อมที่จะวิ่งหนีตลอดเวลา เด็กนักเรียน
เอาสีเหลืองบ่
สีเหลืองจังสีแนมเบิ่งงาม
จะหายเหลืองหมดแล้ว ดอกเขียวแล้ว
เขาบอกให้เอาจุ่มกันจังสั้นดอกต้องเอาล่างก้อนจังเอาจุ่ม
สูงสูงมาสูง สูง
เพราะว่าเอาจุ่มกันเอาเอา
สีเหลืองหายแล้ว
ผสมกันจังสั้นเลยกลายเป็นสีอื่น
สีเขียวอ่อนครับผม เอาสูงสูง
เอาเอาดอกอีกเอาดอกอีก
สูง อีกดอกนึงพออุ้มอุ้มมันอุ้มอุ้มลูกสูง สูง สูงเออเออเออเพิ่มเพิ่ม เออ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 เอา
เอาแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
พอแล้ว เดี๋ยวนะ สีเขียวมาเลยสีเขียว
โอ้ยกลายเลยหายเลยสีเหลืองหายเลยแบบนี้
ไม่เป็นไร อันนี้เป็นอุ้มไม้ท่านี้เป็นดอกไม้
เอาข้างล่างเอาข้างล่างทีนี้อะ
มาของสูงอ่ะ
ข้างล่างเป็นหญ้านะลูกนา เอาข้างล่างเป็นหญ้านะลูกนาคนเก่ง
ปัดขึ้นเออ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 แหะ เดี๋ยวนะ ปัดขึ้นเออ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 
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เสร็จแล้วลูก
มือมือมือเขาเฮ็ดเองบ่หรือพ่อดึงขึ้นน่ะ
เอากระดานเองเออ
ดันเองด้วยบ่
เออเออเออสูงสูง
อ๋อ มือเขาดันเองด้วยนะคะ
สูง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 เลยสูงสูงเออสูงสูงเออสูงเนี่ย ตีนี่คือว่าเออเออเดี๋ยว
มือพ่อมือมือนะหำด้วยนะคะแม่แม่จ๋า
ดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้นเออ
มือมือนะหำกับดันน้ำลูกไส้กับดันดันไปน้ำ
เออ ดันขึ้นเออเออเออ
แต่ส่วนมากนะคะก็นะหำก็จะช่วยดันก่อนเพราะว่าน้องก็ยังไม่เก่งพอเนาะค่ะ
เออ เออเออเนี่ย
แต่ แต่เขาจะทำ
เออเอออ่าโอเค
นะคะลากขึ้นเองนะคะลากขึ้นเองได้บ้าง
ไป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  โอเคเสร็จแล้วครับผม
อ่ะอ่ะ
เอาทำนี้ก่อน
เออซ้ำนี่ก่อนนะ เออนะคะขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะเอาสีเหลืองจุ้ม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 ข้างล่างนี่เป็นยังดอกไม้นั่น
มา
<laughs> ดอกหนึ่งสองดอกนั่น
ตรงนี้บ่
เออจุ่มจุ่มหน่อยๆทีละต้นทีละต้นอ้าวล่ะเอาสีเขียวอ่อนจุ่มจุ่มดอกไม้ข้างล่างหน่อยเอองามแล้วงามแล้วงามแล้ว
มาดู ดู มา
เอาเอา
เออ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 ยังเอาไง
เอาเอาจุบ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 
เพิ่มเพิ่มเพิ่มเคาะเคาะเคาะ
เอ เอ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 
เคาะเนี่ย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  เขาคิ้วสีนี้มันคิ้วนะมันไม่ค่อยดีเนี่ยเดี๋ยว เออเออเออตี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 เออเออ
เออเอออ่ะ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 
เออ เอาแล้วเขาเอาแล้ว เขาไม่เอาแล้ว
เด็กนักเรียนเด็กนักเรียนอยากเล่นหนีคุณครูโอ้โห
น้องๆเอาไฟล้างหน่อยเร็ว น้องๆครับ
นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจนะคะก็สู้ๆกันต่อไปให้ภาพนะคะได้ดีกว่านี้นะคะ
ครับผมสวัสดีครับแม่ครับผม เอาไปไว้ตรงโน้นแล้วพอจะพ่อล้าง
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราช่องน้องเพิ่มพูนด้วยนะคะสวัสดีครับสวัสดีครับเลยลูกเด้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณสวยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวยๆก่อน ครับรางวัลรางวัลรางวัลพ่อพ่อต้องมีรางวัลให้ผมนะพ่อคุณพ่อคนแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะเขามาให้รางวัลลูกชายคนเก่งใดเด้
สวัสดีครับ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 
อนะคะช่วง
เออ
ทุ่มสองทุ่มทุกๆวันนะคะขอบพระคุณค่ะ